สบายดีคลิปนี้จะแนะนำการใส่พาสเวิร์ดป้องกันเอกสารเพื่อบอ้มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าบุคคลอื่นเข้ามาใส่งานได้ทั้งใน Word และ Excel เ,เ,เมื่อต้องการใส่พาสเวิร์ดหรือว่าล็อกเอกสารที่สำคัญไว้เข้าไปทีไฟล์แล้ว info หลังจากนั้นเราจะเห็นไอคอนนี้เป็นหูปกระเจี๊ยห,หูวกระเจี๊ยนี้แล้วเลือกที encrypt with password นี้ หลังจากนั้นก็ใส่พาสเวิร์ดตามใจเขาเลยเซ็นจะใส่ว่า1องนะเพื่อจือง่ายโอเคแล้วเขายืนยันอีกเทนึงหนึ่งสอจากนั้นก็โอเคเมือ่อใส่พาสเวิร์ดหมดแล้วก็กกลับคืนแล้วจะต้องเซฟถ้าว่าบอเซฟจุดนี้แสดงว่าใส่พาสเวิร์ดยังบ่ไดเ้เถื่อฉันเขาต้องเซฟกอ่อนเมื่อปิดแล้วต้องการกลับมาเปิดคืนเห็นว่าจะฟ้องให้ใส่พาสเวิร์ดก่อน เขาเพียงแต่ใส่พาสเวิร์ดเดิมไป12จากนั้นก็กดโอเคจะเปิดได้แล้วถ้าอยากยกเลิกพาสเวิร์ดเข้าไปทีจุดเก่าไฟล์แล้ว Info คลิปแล้วลืบพาสเวิร์ดทั้งหมดนี้ออกก็โอเคกับคืนเขาจะต้องเซฟก่อนก็ปิด จะกับคืนไปเปิดว่ายกเลิกได้แล้วหรือบอเนาะเมื่อเปิดขึ้นมาเจ้าบอฟ้องว่าให้ใส่พาสเวิร์ดแสดงว่าเขายกเลิกพาสเวิร์ดได้แล้วต่อไปแม่นจะแนะนำการใส่พาสเวิร์ดอยู่ใน Excel สํสำหรับการล็อกอยู่ใน Excel เขาสามารถล็อกได้ทั้งชีทและกับเวิร์กบุ๊กก่อนอื่นจะแนะนำวิธีการล็อกอยู่ชีตก่อนเส่งจะล็อกอยู่ชีทสองนี้เข้าไปที Review แล้วกดไปที่ p r o t e c t s i e n นี้จากนั้นก็ใส่ password ตามใจใส่เป็น12เนาะแล้วใส่ password คืนอีกเ่อหนึง่งเป็น12โอเคจะเห็นว่า Sheet 2นี่ล็อกแล้วส่วนช h ดหนึนี่สามารถพิมพ์ได้เขาไปพิมพ์อยู่ Sheet 2เบิงงจะฟ้องว่า Sheet นี้ได้มีการล็อกแล้วเนาะฉะนั้นเขาบอกสามารถพิมพ์วิธีการปลดล็อก Sheet ให้เข้าไปที่ Review เข้าไปที่จุดเก่าก็คือ unprotected นี่ password site เห็นว่าช e t นี้จะบ,บล็อกแล้วต่อไปแหมนจัแนะนํำกันล็อกเวิร์กบุกก็คือล็อกทั้งหมดไฟนี้ไปที่ file info แล้วกดไปที่6กระเจนี้จากนั้นเหากด previous password นี้เขาก็ใส่ password ตามใจจะใส่เป็นหนึ่งสองเนาะจะค่ายคือกำบดเ,เลย จากนั้นก็ r e อินเตอร์พาสเวอีกทีนึ่ง1 okay. 2โอเคเห็นว่าล็อกแล้วเนาะเขาจะต้องเซฟเมื่อเซฟแล้วเขาก็ปิดต่อไปมันจะกลับขึ้นไปเปิดว่าใส่ password ได้หรือบอเปิดนะเนาะเมื่อเปิดแล้วจะฟ้องว่าต้องใส่พาสเวิร์เพื่อเข้าไปหาข้อมูลเท่านี้ใส่1,2จากนั้นก็โอเคเห็นว่าจะเปิดได้ปกติแล้ว ส่วนวิธีการยกเลิกก็เห็นแบบเก่าไปที่ไฟล์แล้วอินฟอร์กดไปที่จุดนี้อินคลิปยึดพาสเวิร์ดนี้เขาก็ลืบพาสเวิร์ดทั้งหมดออกหลังจากจนั้นก็กดโอเคก็ดปิดเซฟไว้กลับคืนไปเปิดอีกทีนหนึงแสดงว่ามีการยกเลิกพาสเวิร์ดสมบูรณ์แล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มดเพียงเท่านี้เขาพบกันใหไ่ในวิดีโอต่อไปขอขอบใจ